สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพี่ๆโอ้โหรถสวยเข้าใหม่อีกแล้วนะครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่เลยนะพี่ๆนะกำลังจะถ่ายรูปก็เลยจับมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะพี่ๆนะราคาแบบไม่ต้องแรงมากไม่ต้องสูงมากนะครับต้องคันนี้เลยนะพี่ๆนะสีสวยนะสีบรอนซ์เงินโรงงานนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ISUZU MU-X นะครับ 1.9 DVD นะตัวหน้าจอ DVD นะพี่ๆนะรถปี 2018 นะครับ ราคานะ 719,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอนให้ด้วยเดือนนี้นะครับ เท่ากับถ้าเครดิตดี พี่ๆเครดิตดีจริงๆนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพตัวรถกันแล้วกัน ผมสตาร์ทเครื่องรอไว้แล้วพี่ๆนะ ให้พี่ๆได้ยินเสียงเครื่องได้ยินแบบว่าการทำงานของเครื่องเป็นยังไงนะ เสียงมันจะดังไหม เสียงมันจะแรงไหม เสียงมีปัญหาหรือเปล่านะ เพราะว่าซื้อรถมือสองนะครับ1ต้องทดลองขับได้นะครับ ที่ร้านเราก็มีบริการให้ทดลองขับฟรีนะ แล้วก็เนี่ยครับต้องสตาร์ทเครื่องดูได้เล่น option นู่น option นี่ได้นะพี่ๆนะอ่ะดูครับเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวผมเงียบให้แป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเคนะพี่ๆนะนี่เปิดแอร์อยู่นะคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ตัดตามปกติเลยพี่ๆนะไม่มีปัญหาอะไรเย็นเจี๊ยบด้วยแอร์นะครับแผ่นเพจนะครับรีเวทเดิมโรงงานนะครับนี่เลย สวยๆแบบนี้นะครับแก้มข้างนะครับซ้ายขวานะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยถอดมาทำสีนะพี่ๆนะกล่อง ABS นะครับอยู่ฝั่งนี้นะนี่เลยกล่อง ABS ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติไฟไม่มีโชว์นะนี่นะครับคานหน้านะครับซ้ายขวานะครับเม็ดอาร์ครูกลมคมเปียบนะพี่ๆนะทุกอย่างเดิมโรงงานสีเดิมเดิมเดิมโรงงานนะนี่เลย ก็รถสวยๆอีกสักคันหนึ่งแล้วกันพี่ๆนะเผื่อใครกำลังมองหานะพี่ๆนะโคมไฟหน้าดูครับเป็นตัวท็อปนะนี่ มีไฟ daylight บนล่างเลยนะครับด้านบนก็เป็นเรียงนะด้านล่างก็เป็นเส้นสวยงามเลยไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาให้เป็นโครเมียมด้วยนะครับกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมครับโครเมียมเงาๆนะไม่มีรอยด่างไม่มีรอยดำนะ นี่ครับสวยๆสักคันนะครับพี่ๆนะใครกำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับนี่เลยแล้วก็ยางนะครับดอกอีกหนาๆใช้งานได้อีกยาวๆนะแล้วเราให้ดูนะครับการล้างของที่ร้านนะครับโคตรสะอาดนะเอ้ายางเดี๋ยวเปลี่ยนนะ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนนี่ โอ้โหยางผมเพิ่งมาดูนะมีแตกลายงาแบบนี้ไม่ให้ไปนะย้ำเลยในคลิปนี้นะ ยางนี้ผมไม่ให้ไปนะเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นจบนะพี่ๆนะจบเรื่องแม็กยางนะโอ้โหแล้วมีรอย steam มาแบบนี้ด้วยเรียบร้อยเลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนยกชุดนะ4เส้น โอ้โหดูไกลๆเมื่อกี้เหมือนยางมัน สวยนะแต่พอมาดูใกล้ๆโอ้โหแตกแบบนี้ไม่ไหวนะครับขับไปประมาณ 5-6 พันโลมีรั่วมีแตกแน่นะครับพี่ๆนะอ่ะดูช่วงล่างกันต่อดูครับโช้ค ล้างมาได้เอี่ยมมากนะพี่ๆนะนี่คือล้างทุกซอกทุกมุมนะล้างให้ใหม่สดนะหนุนพัดลมทำงานอยู่ด้านในนะนี่คือสภาพสวยๆนะย้ำนะพี่ๆนะในคลิปนี้นะยางเปลี่ยนให้4เส้นเลยนะครับโอเคนะพี่ๆโอเคนะอ่ะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับนี่ แล้วก็บันไดข้างเดิมโรงงานนะครับมือเปิดมีแบบเป็นรองโครเมียมกันรอยลงรอยเล็บมาให้แล้วเรียบร้อยคิ้วกันสาดนะครับตรงรุ่นนะฟิล์มยังไม่ได้ติดนะพี่ๆนะเป็นฟิล์มเดิมๆอยู่ใสๆเดิมๆอยู่นะเดี๋ยวติดฟิล์มให้เลือกเบอร์ได้นะครับเอา40 60 80นะได้หมดนะ ด้านหน้านะครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์นะครับ 60,000 โลนะ 60,000 โลนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับนี่เลยฟิล์มหน้าจอยังไม่ได้ลอกออกเลยนะพี่ๆนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับแอร์เป็นอนาล็อกนะและที่เรียกว่า DVD เพราะว่ามันเป็นหน้าจอแบบ DVD นะพี่ๆนะแล้วก็มีจอกลางให้ด้วยเนี่ยครับ จอกลางนะครับเบาะ สวยๆนะครับหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะพี่ๆนะแล้วก็มีพรมให้รอบคันดูครับพรมลาย diamond cut นะรอบคันเลยได้สีน้ำเงินนะ สวยมากนะครับแล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับเป็นลายไม้แบบนี้นะครับมาดู ห้องโดยสารด้านหลังดีกว่านะมาดูประตูด้านหลังด้วย นี่ประตูด้านหลังนะครับก็มีแผงลายไม้แบบนี้ครับหนังสวยๆนะเป็นหนังนะตรงนี้หนังนะนุ่มๆนะครับนุ่มๆนะ soft touch นะครับ ซอกประตูนะครับดูครับนี่คือซอกเดิมต่างๆนะครับอาร์คเดิมต่างๆอยู่ครบนะครับ พรมรอบคันอย่างที่บอกไปนะครับ หน้าจอด้านหลังเนี่ยครับอย่างที่บอกไปแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเย็นเจี๊ยบนะนี่ ที่นั่งด้านหลังนะเนี่ยผมตรงนี้เดี๋ยวค่อยรื้อมาปูใหม่ให้นะครับพี่ๆนะพอดีพี่เขาล้างเพิ่งเสร็จนะเดี๋ยวเขาปูให้นะครับพี่ๆนะโอเคนะอ่ะดูป้ายราคากันนิดนึงเนี่ยครับ 719,000 บาทรถปี 18 ไมล์ 63,000 โลนะพี่ๆนะโอเคนะเดี๋ยวมาดูรอบคันกัน ก็ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยยางเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้4เส้นย้ำแล้วนะครับพี่ๆนะผมขอย้ำเลยนะครับโคมไฟท้ายสวยๆนะครับโลโก้ MU-X นะครับอยู่ครบนะครับนี่เลย กล้องถอยมีมาให้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะ ป้ายทะเบียนก็เป็นกรุงเทพที่เรียบร้อยแล้ว878 8798 สวยดีนะครับพี่ๆนะเซ็นเซอร์อีกถอยหลังอีก2จุดนะครับ ท่อทุกอย่างเดิมโรงงานหมดนะครับพี่ๆนะ ไฟเบรกดวงที่3ไล่หมอกไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติดูหลังคานิดนึง นะครับล้างให้เอี่ยมทุกจุดนะพี่ๆนะไม่ต้องห่วงให้สภาพใหม่ที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคันนี้นะก็ถ้าพี่ๆสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยหรือ add ไลน์มานะครับพี่ๆนะเดี๋ยววิดีโอคอลดูรถกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วอย่าลืมนะถ้าดูจากคลิปนี้มาขอเปลี่ยนยาง4เส้นนะครับแต่ไม่ต้องขอหรอกเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะครับเพราะดูเห็นยางแล้วผมเห็นแล้วสภาพไม่ไหวจริงๆครับไม่สามารถใส่ยางนี้ให้ลูกค้าไปได้นะพี่ๆนะโอเคยังไงถ้าสนใจติดต่อด้วยนะครับติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมจะได้มารีวิวให้บ่อยๆนะพี่ๆนะเอารถสวยๆมาฝากให้พี่ๆบ่อยๆนะครับพี่ๆนะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ